ไปกันที่ความเคลื่อนไหวที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะทางมณฑลทหารบกที่ 25 ได้จัดพิธีส่งศพทหารกล้าพลทหารวสันต์ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยชายแดนไทยกัมพูชากลับภูมิลำเนาอย่างสมเกียรติค่ะ พลตรีชัยนครกิจคณะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 25 เป็นประธานในพิธีสดุดีและกะทรงศพพลทหารวสันต์ ขานหวนหัวโทนสังกัดกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 13 ค่ายเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์จังหวัดอุดรธานีที่พลีชีพปกป้องอธิปไตยจากเหตุการณ์ปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยมีนายวีรชัยประเสริฐโสรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พร้อมกับส่วนราชการกำลังพลค่ายวีรวัฒน์โยธินร่วมประกอบพิธีสดุดีและกะทรงทหารกล้ากลับภูมิลำเนาอย่างสมเกียรติค่ะสำหรับพลทหารวสันต์ขานหัวโทนได้ประจำการสู่รบพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาจนเสียชีวิตในพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษซ้ำแต่เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2568 โดยมณฑลทหารบกที่ 25 ได้อำนวยการจัดขบวนศพเคลื่อนย้ายออกจากโรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธินไปบ้านเทือมตำบลเขือนามอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีเพื่อประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพต่อไปค่ะ